กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขานรับนโยบายรัฐบาลให้กัญชงเป็นพืชเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้แก่ประเทศ ดูแลทุกขั้นตอนตั้งแต่การวิจัยและพัฒนา ปลูก สกัด หรือแปรรูป และพัฒนาต่อยอดไปใช้ในผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร นายแพทย์ธงชัย กีรติหัตถยากร รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะประธานกรรมการควบคุมยาเสพติดให้โทษเปิดเผยว่า กระทรวงสาธารณสุขได้เร่งดำเนินการเพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาล ที่มุ่งสนับสนุนให้เกษตรกรมีรายได้จากผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพ โดยมีนโยบายกัญชาเพื่อการแพทย์และกัญชงเพื่อเศรษฐกิจ มุ่งการใช้ประโยชน์กัญชงให้คุ้มค่า และกำกับดูแลผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมาตรฐาน ปลอดภัย และเป็นไปตามกฎหมาย และเพื่อให้นโยบายของรัฐบาลในการสนับสนุนกัญชงเป็นพืชเศรษฐกิจประสบผลสำเร็จ กระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้ร่วมกันหารือแนวทางการพิจารณาอนุญาต กำกับดูแลกัญชงอย่างครบวงจร
การอนุญาตนะครับเพื่อใช้ประโยชน์จากพืชกัญชงนะครับให้เป็นพืชเศรษฐกิจตามนโยบายของรัฐบาลนะครับที่มุ่งสนับสนุนให้เกษตรกรมีรายได้จากผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพรวมทั้งการศึกษาวิจัยแล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีการใช้กัญชากัญชงและก็สร้างรายได้ให้กับประชาชนในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้เร่งดำเนินการเพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลโดยมีนโยบายกัญชาเพื่อทางการแพทย์นะครับและก็กัญชงเพื่อเศรษฐกิจ
กัญชงนะครับลักษณะของเขาเองเนี่ยนะครับก็ต่างจากในส่วนของกัญชาตรงที่มีสารสำคัญตัวหนึ่งที่เรียกว่า ที เอช ซี นะครับที่ช่อดอกหรือใบที่ติดอยู่กับช่อดอกเนี่ยเมื่อเอาไปสกัดแล้วเนี่ย ที เอช ซี ไม่เกินร้อยละหนึ่งนะครับในส่วนนี้แต่จริงๆคนที่มีคุณสมบัติการปลูกในเรื่องของกัญชงเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะครับขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์เนี่ยท่านจะไปปลูกเป็นอะไรปลูกเพื่อศึกษาวิจัยปลูกในทางการแพทย์ปลูกในทางเชิงพาณิชย์หรืออุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นเกษตรกรเองนะครับหรือว่าบุคคลทั่วไปหรือว่าหน่วยงานภาครัฐรวมทั้งภาคเอกชนเองก็สามารถปลูกได้ทุกคนนะครับในส่วนนี้ในเรื่องการยื่นการขอ อนุญาตในการปลูกนะครับถ้าอยู่ในกทมแน่นอนครับต้องยื่นไปที่อย.นะครับแต่ถ้าอยู่ในส่วนของต่างจังหวัดนะครับเราก็จะมีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับที่ขึ้นอยู่กับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับทุกจังหวัดอยู่แล้วอันนี้ก็ไปยื่นที่ณตรงนั้นนะครับ
สิ่งที่เราเข้ามาก็คือเราจะมาดูแลตั้งแต่เรื่องระบบพันธุ์นะครับพันธุ์ของตัวของกัญชงต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องงานวิจัยที่จะรองรับในสายพันธุ์ที่เหมาะในประเทศไทยนะครับเรื่องระบบการปลูกนะครับว่าในพื้นที่ไหนควรใช้ระบบไหนในการปลูกหรือชนิดใดที่ท่านเลขาที่บอกว่ามีเส้นใยมีใช้เมล็ดที่เป็นน้ำมันนะครับแล้วก็ใช้ช่อดอกเมา ซี บี ดี นะครับอันนี้ก็จะดูว่าระบบไหนที่มันเหมาะนะครับ
นายแพทย์ธงชัย กีรติหัตถยากร รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวเตือน กรณีที่มีกระแสข่าวว่า มีการหลอกขายเมล็ดพันธุ์กัญชงให้แก่เกษตรกรรายย่อยนั้น ทางกระทรวงสาธารณสุขมีความเป็นห่วงอย่างยิ่ง ได้มีการประชาสัมพันธ์เพื่อเตือนประชาชนและเกษตรกร อย่าหลงเชื่อการชักชวนดังกล่าว แนะนำให้ขอคำปรึกษาจากหน่วยงานราชการประจำพื้นที่ในแต่ละจังหวัด